วิธีการเดินทางมาโกจิคลินิก คลินิกของเราจะอยู่ในซอยแปด ถนนพระรามสอง เมื่อผ่านโรงพยาบาลบางปะกอกเก้าแล้วเตรียมชิดซ้ายมองหาซอยที่แปด แล้วเลี้ยวเข้าไปได้เลย ทางด้านหน้าคลินิกมีที่จอดรถนะคะ หรืออีกวิธีถ้ามาจากฝั่งธน ดาวคะนอง สุขสวัสดิ์ ให้เราขับไปทำทางแต่เราไม่ต้องขึ้นสะพานนะ กับรถใต้สะพานเพื่อที่จะยูเทิร์นเข้าซอยสุขสวัสดิ์สิบสี่ ซอยนี้จะสามารถทะลุไปพระรามสองได้ แล้วก็จะ ไม่ต้องยูเทิร์นไกลนะคะ นี่ตรงนี้เลย สุขสวัสดิ์สิบสี่ เลี้ยวเข้าไปแล้วก็ขับตรงยาวเข้าไปเลยค่ะ ขับมาเรื่อยๆจนเจอป้ายสุขสวัสดิ์สิบสี่ทับสิบเก้า แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลย ซอยนี้จะสามารถทะลุเส้นพระรามสองได้นะคะ ทำให้เราไม่ต้องไปไกลจนถึงโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นซอยพระรามสอง ซอยที่สิบสองนะคะ ย่นระยะไปหน่อย อ่า ก็จะขับเข้าไปแล้วก็มองหาป้ายซอยแปด แล้วเข้าไปได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เจอคลินิกเราได้ง่ายๆแล้ว ถ้าสนใจในเรื่องของการฝังเข็มครอบแก้ว หรือยาจีนดูแลรักษาตัวเองแบบองค์รวม ก็สามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด โกจิคลินิก นะคะ